ฮือฮือฮือ มอนเอ็กรีเวิร์กพี่จะไม่ลองได้ยิ่งไรละจ๋า แล้วจะหาตัวไงล่ะเนี่ย อันนี้ด่านอะไรวะทำไมเปิดดวงตาพิฆาตอู้ยังไกลเลยเฮียเอานี่ไปกิน เปี้ยงเขาให้อ้าวไม่โดน ไล่ฮะไล่ฮะรอเล่นกูจะไล่ตัวไหนจ้า นี่ตัวอะไรเนี่ย อันนี้ใครอ่ะไอ้นี่ใครอุ้ยวนเก่งด้วย อาจจะฮึบ เอ้ยเสื้อ นี่แน่ กูปาดกับดักทิ้งเลยปาดกับดักทิ้งเลย3 วิ รอหน่อยแล้วกันนะนุ่มนะ วูเสื้อตาย จะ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  จะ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  ฮันแน่ เปี้ยงเขาให้ ปาดกับดักทิ้งหมดอะ ขอเรียกสมุนก่อนแล้วกัน วิวโดนโดน โดน นี่แน่กับดงกับดักอะไรปาดให้หมด ปาดให้หมด นี่แน่ ไปชึบ อะชึบแล้วก็ปาดสักทีโอ้ยพี่ไม่โดน วิ นี่อะไรมึงเว้ย นี่ไหนปาดกลางหัวเอ้ย เรียกมอน เรียกสมุนเย้ยโอ้โหจัดไป โดนไหมเนี่ย เว้ยไม่โดนว่ะ ทำไงดีเปิดตาเลย มันอยู่ข้างบนหมดเลยอะทำไงดีวะเนี่ย เคยไหมเล่นเกมจนแบตหมดแบตเสื่อมเครื่องร้อนจะฟาร์มก็ฟาร์มดีไม่ได้เอานี่ไป UgPhone Application ระบบคลาวด์มือถือเหมาะมากสำหรับสายฟาร์มข้ามวันข้ามคืนต่อให้จะปิดเครื่องไปแล้วก็ตามเสียวันแค่ละ10 บาทเท่านั้นลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับโอ้เกมอะไรเนี่ยไม่เคยเล่นมาก่อนเลยทำไงให้มันเก่งดีล่ะนี่ ว่าไงหนุ่มพี่เวล100แล้วพี่เล่นกี่วันแล้วครับพี่ผมเพิ่งมาเล่นผมไม่รู้เลยพี่เหรอเพิ่งเล่นนะฮะพี่เพิ่งเล่นได้ยังไงอ่ะเวลเป็นร้อยแล้วนะอ๋อนั่นก็เพราะว่าพี่ใช้พลังวิเศษยังไงล่ะพี่โปเหรอครับไม่ใช่หรอกหนุ่มแต่พี่น่ะใช้BewPaKorn Shop ยังไงล่ะเติม Robux ถูกกว่าเติมเองแต่พี่ผมไม่มีตังค์ผมไม่อยากเติมอะครับพูดมากไอ้น้องเอาไป ถูกขนาดนี้ยังไม่ซื้อได้ไงร้านBewPaKorn Robux แท้เติมถูกกว่าเติมเองเกมอื่นๆอีกมากมายมีให้เลือกสรรลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ ก็ยังเห็นอยู่อุ้ย นี่ไง ปาดเขาให้ นี่แน่ไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะ นี่แน่ อึ๊บ วน โอ้ย ชิด เปี้ยง เชี่ยไม่โดน โอ้โหต้องเว้นหน่อยละต้องเว้นว่ะ เอ้าโอ้ยปาดไม่ได้ชิบหายโดน2ทีไป50 วิกูทันไหมเนี่ย ไปโดน เชี่ยแล้วไอตัวนั้นมันกำลังจะตายอ่ะ ผมต้องไอ้นี่ว่ะ เอ้ยได้อยู่ได้อยู่ยังไหวอยู่ทุกคน เฉยเกือบแล้ว อ๋อดีมา เหลือกี่ตัวเนี่ย เหลือกี่คนวะ เปิดตาเลย ปาดเขาให้โดนไหม เชี่ยไม่โดนว่ะมันจะขึ้นขึ้นลงลงอยู่แถวนี้แน่เลย จะสู้ไหวไหมเนี่ย ปาดเขาให้ มันต้องเล่นอยู่แถวนี้แน่นอน โดนกับดัก ไม่แน่ ไม่แน่ นี่แน่ตายตายได้อยู่ได้อยู่ เรียกก่อนเรียกน้องเรียกลูกน้องมัน มาจัดไป โอ้โห เหลือกี่คนเนี่ยเหลือ2 คน ยังเหลือแท็บอยู่อีกเหรอ ป่าไม่โดนอีก แล้วเวโรนิก้าแม่งหนียังพิ้วอะ สู้ได้ไหมเนี่ยกู เชี่ยยากว่ะทุกคน ต้องไล่ตัว10 กว่าวินี่นะทันไหมเนี่ย เป็นแท็บด้วยนี่นะ นี่ไง อึ๊บ ทันไหมเนี่ยทันไหมเนี่ย1 วิ1 วิ เฮ้ยแต่ว่ามันเล่นดีขึ้นนะเท่าที่ดู ดีขึ้นดีขึ้นโอ้โห5 นาทีเลยเหรอ เนี่ยผมฆ่าขาดอีก2 ตัวเอ๊ะทำไมกูกากอย่างวะ <laughs> เห็นแล้วอยากได้ skin อยู่เหมือนกันนะ skin สักอันหนึ่งที่ดูดี อยู่แซวเหรอเฮ้ย skin ดีว่า เอาเรื่องจัดนี่ skin The Co นี่น่าสนใจนะเดี๋ยวรอบหน้าแล้วกันทุกคนแนะนำด้วยนะใครอยากให้ไปซื้อ skin อันไหน เดี๋ยวเรามาอีกแมตช์สำหรับ 1x ผมอาจจะเล่นไม่ถูกใจใครหลายๆคนนะเพราะว่าผมไม่ได้เล่นตัวนี้เป็นเมนนะแล้วก็เล่นแบบซื้อมาเล่นแบบแป๊บๆเอง ว้าฮ่าฮ่าฮ่า ฉันมาแล้ว เจ้าพวกลูกกระจอกทั้งหลายเอานี่ไปกินก่อนเลยอย่างแรกเผื่อเจอ โดนไหมเนี่ย วิว ไม่โดนสักคน อุ้ยมันมี จะคืบนานกลางโล่กลางโล่ อ้าวโอ้เชี่ยมันมีซ้อน อ่ะมันมีคนโทรมาเฮีย ไอ้บ้าเอ้ยคอเซ็นเตอร์โทรมา วายวายวายนั่นไอ้ประเทืองนี่หว่า โอ้ยเจ้า มันผมจะเจอของตึงเข้าให้แล้วอะ เจอของตึงว่ะทุกคนอะชึบ ฮะแน่อะชึบ ตัวนี้ก่อนเลย อะไร เฮ้ยเฉยแล้วแม่งกันถูกจังหวะอีก เปี้ยง อะเชึบ หลบได้หลบได้ เอ้ยโอ้โหไปไหนละ เฮ้ยเอาไอ้สัตว์ เฮ้ย เฮ้ยตายสักที เปรตเลย แรงนู่นได้นู่น ติดสโลว์เหรอติดโอ้โหไม่ทันวะ ใช้ต้องไอ้นี่ก่อน มึงคิดว่ากูโง่เหรอมึงคิดว่ากูโง่เหรอ มึงคิดว่ากูโง่เหรอ มึงคิดว่ากูโง่เหรอเปรต เอานี้ไปกินเมื่อกี้เห็นตรงนี้ตัวหนึ่ง เปี้ยงเขาให้ตายตายเลยขออนุญาตเรียกสมุนให้ครบเลยแล้วกันนะ3ตัวไป แจ๋วแจ๋ว มีคนเนี่ยข้างบน ข้างบนหนึ่ง วิ่ โดนไหมเนี่ยเอาตัวนี้ก่อนเลยอยู่ข้างนอก จะได้เวลาเพิ่มเลยนะ อะไรตายสงสัยมันโดนมันยิงไอ้นี่วะยิงปืนแตกใส่มือแน่เลย <laughs> วิ่ อ้าวโดนหรอ โดนหรอเอ้ยชิบหายปาไม่โดน มันต้องเล่นยังไงถึงจะแบบเก่งวะทุกคน ช่วยบอกผมทีนะ เล่นไงถึงจะเก่งแบบ เก่งเบลเลอร์ อ่ะแน่อ่ะแน่ เอ้ย เชเลสกี้ วิ่ โดนไหมเนี่ย โอ้โหไม่โดน มันจูก่อนมันจูเก่ง เอาหายไปไหนแล้ววะ แล้วเปิดตาก็ได้ ไปนู่นแล้วอ่ะ ชี่ไวจัด ผมควรทำไงกันเนี่ย โอ้โห ปาดระยะใกล้ก็ไม่ได้ไอ้เชี่ยมึงจุกเก่งจังวะ ไม่ต้องกูรู้แก้ว กูรู้แก้ว เฮ้ย ย่าไอ้น้องตายไอ้ควายจุกเก่งเหรอ เสกมอนเลย โอ้โห เอาละมีตัวดักรอข้างล่างละ น่าจะชิลแล้วนะครับ มึงเราเอาไงไงต่อ ไงต่อ พี่เขาให้เชี่ยไม่ได้ปะ ป่าโดนนิดหน่อย นิดหน่อยนิดหน่อยก็ว่ากันไป จึ๊บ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  นี่ไง นี่ไง มานี่ มานี่ตายเอาว่ะรอบนี้ผมชนะว่ะทุกคน Jesus รู้จัก 1x rework เปล่าน้อง อ่ะ <laughs> โอเค เหนื่อยเหมือนกันนะทุกคน ไม่เหนื่อยเหมือนกันด้วย <laughs> เล่น 1x เนี่ยแต่โอเคนะครับแจ๋วอยู่อุ้ยกระตุกกระตุก สำหรับใครที่ชอบนะอย่าลืมกดไลค์ผมด้วยสำหรับผม NoobStar ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายจ้า